จิตเป็น ก้อนธาตุใสบริสุทธิ์นี้เขาได้สร้างนามธาตุซึ่งเป็นอาการกระเพื่อมปรุงแต่งเป็นเสียงนี่แหละเนี่ยอาปากพูดอยู่ตลอดนี่แหละคือนามธาตุกระเพื่อมอยู่ตลอดเนี่ย มันมีเส้นใยเล็กๆมันมาเชื่อมต่อเป็นเส้นใยแห่งความรู้สึกรับรู้ มันมาเชื่อมต่อขณะหนึ่งขณะหนึ่งแล้วก็เพิ่ม เชื่อมต่อขณะหนึ่งแล้วก็เพิ่ม ทีนี้ ถ้าเราเพียงแต่เข้าใจถามตัวเองบ่อยๆอย่างที่บอกว่าเอาที่พูดอยู่นี้ เอามันพูดของมันเองถูบ้านอยู่มันคิดทำอะไรกินดีเนาะ เนี่ยเห็นเสียงมันพูดแบบนี้แล้วเกิดมันตีขึ้นมาว่าเอ้า เฮ้ยนี่เหรอคือความคิด เอ้าที่พูดอยู่นี่ก็ความคิดเหรอ เอ้าแล้วบ้านเอาบ้านก็ความคิดเอาพ่อแม่พ่อแม่ก็ความคิดเลยเนี่ยเสียงนี้พูดหมดเลยเหรอ โลกใบนี้เอาเสียงนี้พูดหมดเลย ร่างกายเราเอ้าเสียงนี้ก็พูด นี่คือเสียงนี่คือความคิดนี่คือมโนภาพนี่คืออารมณ์ นี่คืออาการที่รู้เอาเสียงนี้พูดหมดเลยเอ้าแล้วเราอยู่ไหน พวกเราเข้าใจไหม ถ้าเราเข้าใจเสียงนี้เราเห็นที่มันพูดอยู่เนี่ยเห็นมันได้ทุกคำเลยเนี่ย แล้วเห็นมันว่ามันพูดทุกอย่างมันให้ค่ากับทุกอย่างมันให้ค่าว่าตอนนี้เรากำลังรู้ตอนนี้กำลังได้ยินเสียงเสียงนี้พูดนะว่าตอนนี้เรากำลังได้ยินเสียงถึงแม้จะไม่พูดมันก็มีความหมายว่ามีเราได้ยินเสียง ถึงแม้จะไม่พูดนะมันก็มีความหมายว่าเราได้ยินเสียง ทุกครั้งที่เรารู้ที่มีความหมาย ทุกครั้งที่เรานึกมีความหมายมีอารมณ์ใดๆก็แล้วแต่แต่มีความหมายอยู่ในนั้น ทุกอย่างที่มีความหมายนั่นคือ นามธาตุ นั่นคือ จิตตสังขารที่กระเพื่อมปรุงแต่ง ที่มีความหมาย เพื่อจะมา ให้ค่าให้ความหมายกับสิ่งต่างๆที่มากระทบ ให้จิตได้เรียนรู้